จะไปไหนเดี๋ยวบัดนี้เอา เจ้าสิไปไส เจ้ามาจั่งใด เอา อืม เจ้าเป็นยี่ห้อใดเนี่ยพันธุ์ใดเนี่ย เอา เบิ่งครับเบิ่งมันบ่ย้านคนเลย ยืนอยู่ไกลๆมัน แต่มันสิไปไสเอา มันบ่มีแนวกินเด้อยู่เนี่ยก็ได้ เอาไป เบิ่งทรงสิคู่พร้อม ถ้าไปไกลกว่านี้น่าสิ ฉกเนาะ ก็เลยบ่ไปไกลปานใด ไหนจะมาหยังเอา หากินหยังล่ะอยู่แถวนี้บ่มีแนวกินเด้เนี่ยไป บ่ได้มีแนวกินไปไปบ่มีของกินดอกไป